มาดูในส่วนของ cell division นะคะครูจะมีคำถามว่าทำไมสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพืชนะลูกพืชหรือว่าคนเห็นไหมคนเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นเด็กน้อยอย่างนี้นะคะมันก็จะมาจากตัวที่เป็นไซโกตใช่ป่ะไซโกตมีการปฏิสนธิเป็นไซโกตเป็น embryo ใช่ไหมคะแล้วก็มาเป็นทารกคลอดออกมาอุแวอุแวแล้วก็โตขึ้นโตขึ้นจนกลายเป็นเราปัจจุบันเนี่ย ทำไมสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอ่ะถึงมีการเจริญเติบโตได้ ในสิ่งมีชีวิตนะมันจะมีแบ่งถ้าแบ่งแยกออกมานะลูกเรื่องของเซลล์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะก็คือเซลล์ตัวแรกเลยก็คือเซลล์ร่างกายเซลล์ร่างกายก็คือ somatic cell เนี่ยนะคะก็จะได้แก่พวกไหนบ้างพวกเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ประสาทเซลล์ผิวหนัง เซลล์ลำไส้เล็กเซลล์กระดูกอะไรพวกเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าพวกเซลล์ร่างกายหรือ somatic cell เนาะก็จะมีโครโมโซมเนี่ยเท่ากับ 2N หรือที่เราเรียกว่า diploid นะคะโครโมโซม2ชุดก็อย่างเช่นของมนุษย์เนี่ย ของมนุษย์จะมีโครโมโซม 2N เท่ากับของร่างกายของมนุษย์น่ะมันมีทั้งหมด 46 เพราะนั้น 2N เท่ากับ 46 นะคะอ่ะทีนี้ไปดูของ sex cell หรือตัวแกมมีตก็คือเซลล์สืบพันธุ์เซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันจะมีโครโมโซมเท่ากับ N N ภาษาอังกฤษก็คือ haploid haploid เนี่ยก็ เป็นพวกสเปิร์มพวกเซลล์ไข่นะคะคำว่า haploid ก็คือมีโครโมโซม1ชุดอย่างเช่นของคนเนี่ยมีอยู่23โครโมโซม ในเซลล์สเปิร์มในเซลล์ไข่นะคะมีอยู่23โครโมโซมแสดงว่า N น่ะเท่ากับ23 N เท่ากับ23เพราะมันจะลดลงเป็นเห็นไหมจะลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายนะคะ เซลล์สืบพันธุ์ลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายเนาะอ่ะไปดูต่อนะคะ ถ้ามาดูในส่วนของ การแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตพวกที่เป็นพวกยูคาริโอตเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2ขั้นตอนด้วยกันลูก อันแรกเลย ก็คือตัวที่เราเรียกว่าการแบ่งนิวเคลียสนะคะการแบ่งนิวเคลียสซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของ karyokinesis เนี่ยก่อนตัวนี้เราเรียกว่าการแบ่งนิวเคลียสนะคะส่วนไซโตไคเนซิสเนี่ยก็คือเป็นการแบ่งไซโทพลาซึม ส่วนใหญ่จะอยู่ในกระบวนการนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ การแบ่งนิวเคลียสเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะก็คือแบ่งออกเป็นไมโตซิสกับไมโอซิส ไมโตซิสกับไมโอซิสซึ่ง2ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในแต่ละหัวข้อวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ก่อน ไมโตซิสนะคะการแบ่งเซลล์ไมโตซิสเนี่ย มันก็จะมีความสำคัญในเรื่องของ การเพิ่มจำนวนเซลล์เพื่อมีการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต แต่ถ้าหากว่าการเพิ่มเซลล์ร่างกายนะการเพิ่มเซลล์ร่างกายกระบวนการแบ่งเซลล์ของร่างกายเนี่ยที่เราเรียกว่าไมโตซิสเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์อย่างเช่นเราอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ชั้นสูงทั่วไป อันเนี้ย จะถือว่าเอาไว้สร้างเพื่อการเจริญเติบโตแต่ถ้าเป็นพวกพารามีเซียมพวกยูกิน่าอะไรพวกนี้เนาะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เขาจะมีการแบ่งไมโตซิสหรือว่าแบ่งเซลล์เพื่อ การสืบพันธุ์นะทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะ keyword สำคัญก็คือไมโตซิสเนี่ย เมื่อจบกระบวนการจาก1เซลล์นะคะ ก็จะได้เป็น2เซลล์ นี่ได้เป็น2เซลล์1เซลล์แม่เท่ากับ2เซลล์ลูกแล้วมีลักษณะและจำนวนโครโมโซมเหมือนเซลล์ต้นฉบับทุกประการเพราะฉะนั้นนะคะ สมมติว่าเซลล์แรกเนี่ยมีจุดสีดำ3จุด เซลล์ลูกที่ได้ออกมาแบ่งออกเป็น2เซลล์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องมีจุดสีดำ3จุดเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสที่มีลักษณะและจำนวนเหมือนกับเซลล์ต้นฉบับทุกประการ โอเคนะอ่ะทีนี้ในเรื่องของ ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการ แบ่งเซลล์เพื่อที่จะทำการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่เซลล์ที่มันตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังเซลล์ประสาทเซลล์กล้ามเนื้อยึดกระดูกเซลล์กล้ามเนื้ออะไรต่างๆแต่ว่ามันก็จะมี ตัวบางตัวที่เป็นอวัยวะที่มันจะต้องมีการสร้างเซลล์จนเสร็จสมบูรณ์ แล้วมันไปทำหน้าที่เป็นตัวลักษณะพิเศษอย่างเช่นเซลล์ปอดเอย เซลล์ไตเอยอะไรอย่างนี้นะคะไปเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เฉพาะอันเนี้ย เขาจะไม่มีการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนนะ จึงทำให้คืออย่าง พอจบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นเซลล์ตับเซลล์ปอดอะไรของเขาเนี่ยอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าโอเคเขาอาจจะมีการผ่าตัดหรืออะไรต่างๆมันเกิดมีการกระตุ้นเนาะมีการกระตุ้นมันก็จะมีการซ่อมแซมขึ้นมาแต่ถ้าในภาวะปกติที่เขาเป็นอวัยวะที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยถ้ามีการสร้างเซลล์ผิดปกตินั่นแสดงว่าเป็นผลเสียกับร่างกายเราแล้วนะคะดังนั้นนี่คือ ถ้าในภาวะปกติอย่างเช่น ปลายรากของพืชอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้เขาจะมีการเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะหรือเซลล์ บางอย่างอย่างเช่นผมเราอย่างเงี้ยค่ะเราตัดออกเนี่ยมันก็จะยาวอันนี้คือไมโทซิสนะคะเล็บอย่างเงี้ยเราตัดออกมันยาวออกมาได้ก็คือไมโทซิสนะคะแต่ว่าอวัยวะบางอวัยวะบางทีมันไปเสร็จสมบูรณ์แล้วมันทำหน้าที่เฉพาะของมันแล้วนะคะดังนั้น มันก็จะไม่มีการแบบสร้างอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเซลล์อื่นๆเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของไมโทซิสเนี่ยไมโทซิสเราจะแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนด้วยกันนะลูกขั้นตอนแรกก็คือในส่วนของระยะอินเตอร์เฟสค่ะ ในระยะอินเตอร์เฟสนี่คือขั้นตอนที่1นะส่วนขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2คือระยะที่มีการแบ่งแบบไมโทซิส แบ่งแบบไมโทซิสเพราะฉะนั้นเอา2ระยะเนี้ย เอา2ระยะเนี้ยมารวมกันเราจะเรียกว่ากระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส โอเคนะ อ่ะไปดูต่อนะคะ ปึ๊บอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของวัฏจักรเซลล์คำว่าวัฏจักรเซลล์ครูใช้กับไมโทซิสนะลูกว่ามันเมื่อมันมีการ เข้าสู่อินเตอร์เฟสแล้วเนี่ยเข้าสู่อินเตอร์เฟสปุ๊บอ่ะมาดูตรงนี้ใน3ช่องเนี้ยใน3ช่องเนี้ยสีแดงสีเขียวสีส้มเนี่ยอันนี้คือส่วนของอินเตอร์เฟส นะคะคือส่วนของอินเตอร์เฟส ที่มันเป็นเหมือนแฉกๆเนี่ยนะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่าตัว M phase M phase ก็คือ ไมโทซิสนะคะการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็เรียกว่ากระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะทีนี้ในส่วนของวัฏจักรเซลล์ทำไมครูถึงบอกว่า มีการเป็นวัฏจักรก็คือพอผ่านจากอินเตอร์เฟสเสร็จมาเรียบร้อยเนี่ยเข้าสู่ M phase M phase มันจะมีการ จบที่ตัวที่4ก็คือเทโลเฟสใช่ไหมจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปต่อที่ไซโตพลาซึมนะคะที่ไซโตพลาซึม แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเนาะอ่ะทีนี้มาดูขั้นแรกเลยค่ะ ขั้นแรกนะก็คืออันนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ G1 นะคะ G1 เฟสนะคะยังอยู่ในส่วนของอินเตอร์เฟสอยู่นะอินเตอร์เฟสมันจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันก็คือ G1 นะ แล้วก็ตัว G2 S แล้วก็ตัว G2 เดี๋ยวเรามาดู G1 ก่อนนะคะส่วนตัว G1 เนี่ยเป็นตัว G1 เฟสคือระยะก่อนสร้าง DNA ค่ะ ในส่วนตัวนี้นะเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า first gap phase อันนี้คือก่อนสร้าง DNA เซลล์ที่มีการเจริญเติบโตเนี่ยหรือเซลล์มันจะมีคือตัวเซลล์ในขั้นนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วมีขนาดสังเคราะห์สารต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะโปรตีนแล้วก็ระยะต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นณตัว G1 นะคะเมื่อผ่าน G1 ไปเสร็จเรียบร้อยนะมันจะเข้าสู่ระยะ S phase ระยะ S phase คืออะไรระยะตัวนี้นะคะก็จะมีการสร้าง DNA หรือ ตัวที่มีการจำลอง DNA เกิดขึ้นมีการจำลองสังเคราะห์ DNA ขึ้นมาอีก1ชุดจากที่เคยมี1เส้นอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้างขึ้นมาอีก1เส้นเพื่อที่จะให้เป็นตัว copy นะคะและเมื่อมีการ สิ้นสุดระยะ S แล้วนะคะโครโมโซมแต่ละโครโมโซมเนี่ย จะมี2โครมาทิด จะมี2โครมาทิด เพราะว่าอะไรถึงมี2โครมาทิดก็เพราะว่ามันมีการจำลองขึ้นมาอีก1ตัวโอเคนะ แต่ละสายแต่ว่าตอนนี้ตอนในระยะ S phase เนี่ยมันยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการที่เป็น M phase เนาะก็ยังเป็นสายที่แบบว่าเป็นสายยาวๆพันกันอยู่นะคะตัวที่3ของระยะ interphase ก็คือตัว G2 ค่ะตัว G2 นี้เนาะก็ ไม่มีอะไรมากค่ะเป็นระยะหลังของสร้าง DNA ระยะนี้นะคะ จะเป็นการเตรียมพร้อมการแบ่งเซลล์แล้วจะเริ่มเตรียมพร้อมเข้าสู่ M phase เพราะว่าอะไรเพราะว่าการสร้างโปรตีนออร์แกเนลต่างๆเข้าใจคำว่าออร์แกเนลแล้วนะเราผ่านกันมาหลายๆออร์แกเนลแล้วเนี่ยลูกมันจะมีการสร้างพวกนี้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซนโทโซมจำได้ใช่ไหมเซนโทโซมเซนโทโซมก็คือมีเซนทริโอลน่ะวางตั้งฉากกันอยู่แล้วก็มีล้อมรอบด้วยโปรตีนใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี ในชุดทั้งหมดเนี่ยที่มีเซนทริโอลแล้วก็โปรตีนอันนี้แหละเขาเรียกว่าเซนโทโซมนะคะอันเนี้ยจากที่เขาเคยมี1คู่ใน1เซลล์ เขาจะมีเซนทริโอลน่ะวางตั้งฉากกันอยู่นะคะ1เขาก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาอีก1ชุด เพื่อที่จะทำการเตรียมพร้อมที่จะมีการแบ่งเซลล์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในระยะ M phase ก่อน เอาดูแบบภาพรวมก่อนนะM phase ก็จะเริ่มจาก prophase นะคะ prophase metaphase anaphase แล้วก็ telophase ค่ะ ใน4ตัวนี้เนี่ยคือในการกระบวนการแบ่งเซลล์นะคะของนิวเคลียส G S G1 S G2 prophase metaphase anaphase และ telophase อันเนี้ยเป็นการแบ่งนิวเคลียสจากนั้นนะคะเมื่อมีการแบ่งนิวเคลียสเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการแบ่งไซโทพลาซึม ที่เราเรียกว่าไซโตไคเนซิสจำได้ไหมเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วเนาะ จากนั้นนะคะเมื่อมีการแบ่งแล้วเซลล์ใหม่ที่ได้มาเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ G1S G2 ออกมาอย่างเงี้ยค่ะต่อไปเรื่อยๆเหมือนอย่าง เวลาเราเกิดแผลนะเวลาเราเกิดแผลก็จะมีการสร้างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการสร้างในวัฏจักรตรงเนี้ยมันจะต้องสร้างให้เหมือนกันไงพอมันต้องสร้างให้เหมือนกันมันเป็นยังไงลูก มันก็จะต้องมีลักษณะให้เหมือนกับเซลล์พ่อแม่หรือเซลล์ที่เป็นพันธุกรรมเนี่ยให้มากที่สุดถ้าไม่อย่างนั้นนะผิวเราก็กระดำกระด่างสิถูกป่ะ อันนี้คือเล่าให้ฟังให้เป็นเห็นภาพเป็นคร่าวๆเนาะงั้นเราไปดูทีละตัวเลยค่ะระยะแรกเลยครูจะให้หนูดูในส่วนของ interphase ค่ะส่วนประกอบมีอะไรบ้างนี่ไงที่เราพูดเมื่อกี้นะคะก็จะมีเซนโทโซมใช่ไหมเซนโทโซม1อันนี้นี่คือ1ชุด1อันนี้นี่คือ1ชุดแสดงว่าในหนึ่งอันนี้จะมีเซนทริโอลเนี่ยวางตั้งฉากกันอยู่2ใช่ไหม ทีนี้ตรงนี้เราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ ในนี้เราเรียกว่าอะไร เส้นใยโครมาทินนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูชี้ตรงนี้นะคะเส้นใยโครมาทินตรงนี้ตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันคือนิวคลีโอลัส และก็ตรงนี้คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ดังนั้นเลยนะคะก็อยากจะให้นักเรียนน่ะจำภาพนี้เอาไว้มาอธิบายซิภาพนี้มันอธิบายให้เราว่ายังไงบ้างนะคะเขาบอกว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะอยู่นอกสุดอันนี้เป็นถือว่าเป็นเซลล์สัตว์นะที่ถ้าวาดอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มี cell wall ใช่ไหมคะไม่มี cell wall อ่ะอยู่นอกสุดเป็นเซลล์สัตว์เป็นระยะที่มีการเตรียมพร้อมก่อนที่จะมีการแบ่งนิวเคลียสและก็ไซโทพลาซึม เซลล์มีเมตาบอลิซึมสูงค่ะเพราะว่ามีการสังเคราะห์ DNA RNA และก็โปรตีน นะ เป็นช่วงที่ใช้เวลานานมากใช้ประมาณ3 ต่อ 4ในวัฏจักรของการแบ่งเซลล์เขาใช้ไป3 ใน 4 เลยนะแล้วอีก1ส่วนมันก็คือของระยะ M phase ใช่ป่ะทีนี้นิวเคลียสมีขนาดใหญ่นี่นิวเคลียสจะเห็นแบบขนาดชัดเจนมากคือใหญ่และเห็นนิวคลีโอลัสชัดเจนนี่สีนี้นะคะมีนิวคลีโอลัสที่ชัดเจนภายในมีเส้นใยโครมาทินค่ะเส้นใยโครมาทินนี่ก็คือในตัวที่เป็นลักษณะของเส้นใย ขดไปขดมานะคะขดไปขดมา ยาวๆอะไรอย่างนี้นะคะในส่วนของในระยะท้ายของระยะนี้นะคะจะมีการจำลองเซนโทโซมเพิ่มเป็น2เซนโทโซมนี่ก็คือเห็นนี่ไหมลูกเห็นไหมตรงนี้นะคะก็จะมีการเพิ่มเป็นการเพิ่มของเซนโทโซมเนี่ยขึ้น จาก1เป็น2นะเพื่อที่จะเตรียมการเคลื่อนที่ไป2ข้างของเซลล์นะคะอ่ะทีนี้มาดูเมื่อเป็น interphase แล้วในตัวนี้หนูสังเกตดูว่าครูจะเขียนเอาไว้คือ 2n เท่ากับ4ใช่ไหมคะ คือ 2n เท่ากับ4ทีนี้ตัว 2n เท่ากับ4เอ๊ะครูขาทำไม มันมีแค่เท่ากับ4เองค่ะคือครูสมมุติขึ้นมานะลูกเนื่องจากว่าถ้าครูจะเขียนเป็น46เนี่ย 2n เท่ากับ46มันคงจะเยอะมากๆเลยใช่ป่ะมันคงจะเยอะมากๆเลยอ่ะงั้นเอาเป็นแบบเหมือนประมาณว่าเทียบเป็น 2n เท่ากับ4แล้วกันนะจากนั้นเมื่อเข้าสู่อินเตอร์เฟสเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเข้าสู่อะไรลูกในระยะโปรเฟส ในระยะโปรเฟสเนี่ยนะคะก็ นี่คือรูปของ สัญลักษณ์ที่หนูต้องจำแล้วล่ะหนูต้องจำว่าเนี่ยคือโปรเฟสนะโปรเฟส 2n เท่ากับ4ก็คือเป็นไงมันก็จะมีทั้งหมดนี่ไง4ตัว1 2 3 1 2 3 4ซึ่งครูเขียนให้คือรูปร่างของโครโมโซมมันจะไม่เหมือนกันหรอกบางรูปร่างของโครโมโซมเดี๋ยวเราไปเรียนโครโมโซมนะเดี๋ยวเราจะรู้ว่าโครโมโซมเนี่ยมันถ้าแยกตามตำแหน่งเซนโทรเมียร์มันจะมีอยู่4รูปร่างด้วยกันเพราะฉะนั้นครูก็เลยเขียนมาทั้ง4ตัวให้เลยนะคะอ่ะแล้วหนูจะเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นงั้นเราไปอธิบายภาพกันนะคะ ภาพในระยะนี้ เราจะเห็นนิวเคลียสชัดเจนค่ะหนูเห็นไหมยังมีนิวเคลียสอยู่นะเยื่อหุ้มนิวเคลียสยังมีอยู่นะคะแต่ทำไมครูถึงเขียนปะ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  เพราะว่ามันเริ่มกำลังจะสลายนะคะมันกำลังจะเริ่มสลายแต่ว่ายังเห็นนิวเคลียสยังเห็นเยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่เนาะเราเลยแทนไว้ปะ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 เอาไว้นะคะส่วนตัวนิวคลีโอลัสที่เป็นสีฟ้าที่เราเคยเห็นตรงนี้ไม่มีแล้วค่ะสลายไปแล้ว นะสลายไปแล้วโครมาทินขดตัวบิดกันเป็นเกลียวทำให้มองเห็นโครโมโซมสั้นลงและมีขนาดใหญ่ขึ้นเห็นไหมจากที่เคยเป็นเส้นใยโครมาทินเขาก็ทำการหดสั้นลงจนกลายเป็นรูปร่างของโครโมโซมที่เห็นแท่งโครโมโซมประกอบติดกันเป็น2โครมาทิดเชื่อมติดกันอยู่ที่ตำแหน่งตรงกลางเราเรียกว่าตำแหน่งเซนโทรเมียร์เห็นปะตำแหน่งเซนโทรเมียร์ก็คือตัวนี้นะคะอ่ะ ทำไมเป็น2โครมาทิดล่ะก็เพราะว่านี่ไงตรงในระยะที่ ในระยะ S จำได้ไหมคะในระยะ S เนี่ยจะมีการจำลอง DNA เกิดขึ้นใช่ไหมมันก็เลยทำให้พอขดปุ๊บเนี่ยเห็นเป็น2นะคะอ่ะต่อไปหนูจะเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกก็คือตัวนี้ ตัวเซนทริโอล2ตัวที่เขาจำลองขึ้นมาใน2ชุดนะเขาจะมีการเคลื่อนที่ไปคนละด้าน เคลื่อนที่ออกไปคนละด้านทีนี้เซนโทโซมเคลื่อนที่ไปเซนทริโอลสร้างเส้นใยสปินเดิลค่ะ สร้างเส้นใยสปินเดิล จึงทำให้เกิดเห็นเป็นเส้นใยสปินเดิลเกิดขึ้นนะคะ เราจะพบเซนทริโอลเนาะเซนทริโอลเนี่ยเราจะพบในเซลล์สัตว์เท่านั้นนะลูกส่วนถ้าเป็นในเซลล์พืชเนี่ยมันจะไม่มีเซนทริโอลนะมันจะไม่มีพวกเซนโทโซมตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นเซลล์พืชเนี่ยเขาจะใช้ polar cap หรือพวก สร้างเส้นใยสปินเดิลมาจากขั้วเซลล์นั่นเองอันนี้คือรูปภาพที่หนูจะต้องทำเป็นสัญลักษณ์หรือจำเอาไว้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวต่อไปก็คือระยะ เมตาเฟส ระยะเมตาเฟสเนี่ยหนูจะเห็นว่าเขาจะแตกต่างจากโปรเฟสนะเมื่อกี้เนาะอ่ะมาดูค่ะ ตัวนี้ ปึ้งเรามาดูการอธิบายของเขา โครโมโซมเรียงอยู่ตรงกลางเห็นไหมโครโมโซมเนี่ยจะเรียงอยู่ตรงกลางเราจะมองเห็นโครโมโซมเนี่ยชัดเจนที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนับนะคะจะนับจำนวนหรือจะ ศึกษาลักษณะของโครโมโซมความแตกต่างอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องศึกษาในระยะเมตาเฟสนี้นะลูกแล้วสังเกตดูไหมว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็นิวคลีโอลัสเนี่ยสลายไปแล้วนะในระยะเมตาเฟสเนี่ยเวลาวาดภาพหรืออะไรต่างๆไปเห็นคือหนูจะต้องดูแล้วก็จำได้เลยว่าเนี่ยคือเมตาเฟสนะมาเรียงอยู่ตรงกลางนะคะแล้วสังเกตดู เซนโทรเมียร์เซนโทรเมียร์ จะมีใยสปินเดิลเนาะมันจะร้อยอยู่ที่ตรงตำแหน่งเซนโทรเมียร์เห็นปะ อันนี้คือลักษณะเด่นๆของเมตาเฟสต่อไปมาดูในส่วนของแอนนาเฟสค่ะแอนนาเฟสก็คือระยะนี้ ระยะแอนนาเฟสมาดูซิเขาอธิบายภาพยังไงบ้าง ระยะแอนนาเฟสนะคะมันจะ เราจะเห็นมันเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากเพราะตัวนี้จะเกิดการแยกตัวของโครมาทิดโครโมโซมเนี่ยจะมี2โครมาทิดถูกไหมนี่ตัวนี้ ในระยะเมตาเฟสดูนี่จะมี2โครมาทิดติดกัน แต่ว่าในระยะแอนนาเฟสเนี่ยเขาจะ มีการดึงลูก ดึงใครดึงอ่ะใครดึง ก็เส้นใยสปินเดิลมันเกิดการหดตัว พอมันเกิดการหดตัวมันก็เลยเกิดการกระชากนะคะเกิดการกระชากแล้วก็ดึงโครมาทิดแยกออกจากกันจาก1โครโมโซมมันก็แยกออก อีกฝั่งหนึ่งก็จะแยกไปอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปแยกอีกด้านหนึ่งทำให้เรามองเห็นโครมาทิดในรูปร่างที่มันแตกต่างกัน แล้วก็ดึงออกไปแต่ละด้านให้มันจำนวนเท่าๆกันนะคะอันนี้คือแอนนาเฟสนะเริ่มเข้าสู่ขั้ว ต่อไปตัวนี้คือตัวเทโลเฟส เทโลเฟสเนี่ยมันจะถือว่าเป็นตัวที่เป็นระยะที่โครโมโซมเนี่ยหยุดการเคลื่อนที่หนูจะเห็นไหมลูกว่าเส้นใยสปินเดิลเนี่ยมันหายไป เพราะว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่แล้วไง เขาจะมีการสังเคราะห์เยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยขึ้นมา ครูทำเป็นเส้นสัญลักษณ์ปะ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 เหมือนเดิมนะคะแต่การปะในขั้นของเทโลเฟสนี่คือการสร้างแต่ถ้าเป็นโปรเฟสนี่คือการเริ่มสลายโอเคนะทีนี้เริ่มมีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสเกิดขึ้นเริ่มมีการสร้างนิวคลีโอลัสเกิดขึ้นเห็นป่ะแล้วเส้นใยเส้นที่เป็นโครโมโซมเนี่ยก็จะเริ่มยืดยาวขึ้นจนในที่สุดนะคะจนในที่สุดก็เป็นตัว เป็นเหมือนกับเส้นโครมาทินนะคะทีนี้ว่าในส่วนของระยะเทโลเฟสเนี่ยมันคือระยะการสิ้นสุดของการแบ่งนิวเคลียส การสิ้นสุดของการแบ่งนิวเคลียสเมื่อมีการแบ่งนิวเคลียสหนูสังเกตดูว่าไหนคะคือการแบ่งนิวเคลียสนี่ไงลูกเนี่ยได้มาเป็น2แล้วเห็นไหมได้นิวเคลียสเป็น2ตัวเกิดขึ้นเรียบร้อยองค์ประกอบครบถ้วนจากนั้นเขาก็จะมีการแบ่งไซโทพลาซึมลูกให้มันเอาหลุดออกจากกันโดยถ้าหากในเซลล์สัตว์เนี่ยเขาจะมีการคลอด ไอตัวเยื่อหุ้มเซลล์นะคะออกเข้าไป นี่ตรงเยื่อหุ้มเซลล์เนาะเขาก็จะคลอดเข้าคลอดเข้าคลอดเข้าจนในที่สุดจะไปบรรจบกันอยู่ที่ตรงกลางถูกไหมแล้วมันก็จะหลุดออกเป็น2เซลล์ หลุดออกเป็น2เซลล์ นิวเคลียส เซลล์ที่1ก็จะมี1นิวเคลียสเซลล์ที่2ก็จะมี1นิวเคลียสเห็นไหมอันนี้คือเทโลเฟส ในของเซลล์สัตว์แต่ถ้าเป็นเซลล์พืชเนี่ยครูจะบอกอย่างนี้ว่าเซลล์พืชเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการแบ่งไซโทพลาซึมเหมือนกับเซลล์สัตว์นะถ้าเซลล์พืชเขาจะมีการสร้างแผ่นกั้นเซลล์ สร้างแผ่นกั้นเซลล์ที่เราเรียกว่า cell plate เนี่ยขึ้นตรงกลางแล้วจากนั้นขึ้นตรงกลางเนี่ยตรงนี้เนาะขึ้นตรงกลางเนี้ยแล้วจากนั้นมันก็ค่อยๆเลื่อนออกมา ข้างนอกอะเลื่อนออกมาเลื่อนออกมาเลื่อนออกมาจนในที่สุดเนี่ยมันก็หลุดออกเป็น2ส่วนด้วยกันแล้วไอ้ cell plate เนี่ยมันก็จะมีสารพวกเซลลูโลสเพคตินใช่ไหมคะมาเป็นแผ่นกั้นกลายเป็นผนังเซลล์ต่อไปอันนี้เป็นสรุปภาพรวมเป็นสรุปภาพรวมนะคะเห็นไหมลูกว่ามันจะต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันก็อินเตอร์เฟสนะคะอินเตอร์เฟสแล้วก็ไปที่โปรเฟสไปที่เมตาเฟสแอนนาเฟสเทโลเฟสนะจากนั้นก็มีการแบ่งไซโทพลาซึมแล้วไอ้ตัวที่ได้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ไปเข้าสู่ตัวต่อไปเพื่อที่จะให้มันเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนแล้วให้ได้ลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันกับเซลล์แม่ทุกประการ